สวัสดีจ้า มื้อนี้สิแกงหยังเนาะ หน่อเลา น้องๆเอามาฝาก คืออยากคือหน่อหวายนี่แหละจ้ะพี่น้อง มันก็ออกสีขมๆ อันนี้ไก่ ไก่บ้าน คั่วให้มันสุกก่อนเด้อจ้ะ มันจั่งบ่คาว ใส่เข้าไป ดวงก็ใส่หลายอย่าง ใส่เข้าไปเห็ด เห็ดขอน น้ำยานาง ย่องเองกับมือ เขียวคักคัก ซื้อมามันบ่แซ่บมันเขียว เขาเจ้าเอาน้ำคลอรีนปั่นบ่จัก อันนี้น้ำเรากดกรองจากตู้นะจ๊ะ ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อตำใส่หมากพริก ปลาร้า ผงชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย เกลือ บอกบอกบอกเลยเด้อจ้า ฟดแล้วก็เอาผักลงเนาะจ้ะ อันนี้ผักแมงลัก ผักขา ผักอีตู่ใส่เข้าไปเนาะจ้ะ จั่งแซ่บ ยังบ่พอค่ะ ยายดวงมักใส่ผักหลายหลายหอม ใส่เข้าไปอีกผักขมน้อย ตาแซ่บแท้พี่น้อง หอมผักอันขากับผักอีตู่เนาะจ้ะ อ้าโธ่ ยั่วยั่วเลยจ้ะ มาเด้อ ทัน ไผบ่ทันได้กินข้าวแลง กินข้าวกับยายดวง ใส่ไก่ก็ไก่บ้านพู้นเด้อจ้ะ ความมาแซ่บไก่บ้าน พู้ มาจ้ะมา ตาแซ่บคัก ผักสีเขียวขึ้นมา นี่จ้า แซ่บแซ่บแซ่บ ตาแซ่บคัก